สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็กลับมาที่ช่อง Looknam sogood เหมือนเดิมค่ะ เป็นช่องที่จะรีวิวน้ำหอมเซเลบริตี้น้ำหอมศิลปิน น้ำหอมนักร้อง น้ำหอมดารานะคะ ที่เป็นราคาย่อมเยานะคะทุกคน ส่วนวันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ที่แต่งลุคประมาณนี้ออกแบบดูแบบว่าโตๆนิดนึงเป็นลายแบบว่า Versace หรือ Versace อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้จะมาหยิบยกน้ำหอมแล้วก็รีวิวกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่มีความเป็นผู้ใหญ่มีความสุขุมนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่โตแล้วทำงานแล้วหาเงินเป็นนะคะ แล้วเราจะมาให้ดูกันนะคะว่าวันนี้เป็นน้ำหอมรุ่นอะไรก็มาเฉลยกันเลยค่ะ วันนี้ค่ะทุกคนน้ำหอมที่น้ำจะมานำเสนอในวันนี้นะคะ เป็นน้ำหอมที่ back to basic เหมือนกัน แต่ก็เป็นกลิ่นที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองเราก็มานานเหมือนกันนะคะ ก็คือเจสสิก้า ขอโทษค่ะ Jennifer Lopez ค่ะ ชื่อว่ากลิ่น Still นั่นเองนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่มีความสดชื่นในระดับหนึ่งเลยนะคะ เปิดตัวมาด้วยความสดชื่นแจ่มใส มีความอ่อนโยนของกลิ่นโน้ตพริกไทยขาวส้มแมนดาริน ชา Earl Grey นะคะ สาเกร ตามมาด้วยกลิ่นระดับกลางของดอกกุหลาบ ดอกฟรีเซีย ดอกมะลิ orange blossom นะคะ แล้วก็ Lily of the Valley นะคะ ซึ่งกลิ่นนี้ก็จะเป็นกลิ่นที่มีความ fruity floral เหมือนกัน แต่จะออกแนว floral ซะเยอะกว่านะคะ นั่นหมายถึงว่าจะทำให้กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่มีความโตมากกว่านั่นเอง ปิดท้ายมาด้วยค่ะทุกคนก็คือกลิ่นที่อบอวลแล้วก็ทุกคนเราพูดผิดอีกแล้วอะ2คลิปแล้วนะที่เราพูดแบบผสมผสมกันนะคะทุกคนคือกลิ่นนี้ค่ะก็จะมีความอบอุ่นแล้วก็เย้ายวนของกลิ่นไม้จันหอม musk amber แล้วก็ orris แล้วก็พริกไทยนะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นที่เมื่อเราได้กลิ่นแล้วทุกคนเราจะรู้สึกเลยว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบว่ามีความโตในระดับหนึ่งเลยนะคะซึ่ง top note middle note base note ของเขาเนี่ยมีกลิ่นที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยทุกคนนะ ต่อมากลิ่นแรกเลยค่ะทุกคนใน top note เนี่ยเราก็จะมาแบบขยายแบบละเอียดเลยนะ ก็จะมี Earl Grey Tea White Pepper Mandarin Orange Apple แล้วก็ Rice ก็คือข้าวนั่นเองนะ Middle Note ค่ะทุกคน Jasmine Lily of the Valley Freesia Honeysuckle Orange Blossom แล้วก็ Rose ค่ะทุกคน สุดท้าย Base Note ที่จะปิดท้ายนะคะ ก็จะเป็น Pepper Musk Iris Sandalwood และก็ Amber นั่นเองค่ะ แล้วถามว่าราคาล่ะเป็นยังไงนะคะ รอบนี้เหมือนเดิมค่ะ เป็นรอบ Pre-order 30 เมษาซึ่งราคาก็ปกติทุกคนที่เคยมีจะรู้ว่าทุกคนซื้อมาราคาเท่าไหร่ เพื่อนๆรู้ใช่ไหม ที่เราเคยซื้อมานะ เพื่อนๆเราซื้อเพื่อนฝากซื้อเราก็ซื้อมาให้เพื่อนใช่ไหม อ่ะ ตอนนั้นที่เราซื้อเราจำได้เลย ว้ายขอโทษค่ะ นะคะ ตอนที่เพื่อนๆฝากซื้ออะค่ะ คือของน้ำจะซื้อมาได้อยู่ที่ตั้ง 1,490 บาท นะคะ ซื้อมา 1,490 แต่วันนี้ให้ทุกคนแค่990 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน ซึ่งก็อย่างที่บอก คือตอนนี้เราติดคำว่ามีซึ่งเยอะมากๆเลยในคลิปต้องขอโทษด้วยนะคะ คือมันติดมาเองจริงๆ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ เพราะว่าด้วยงานอะไรเงี้ย มันแบบว่ามันพูดอะไรเป็นทางการเยอะมากเลย มันก็เลยมีประโยคเชื่อมค่อนข้างเยอะต้องขอโทษจริงๆนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูคำเคลมของกลิ่นกันเลยนะทุกคน เป็นกลิ่นช้าที่ให้ความสุขุมแล้วก็นิ่งๆ มีความสดชื่นนิดๆ มีเป็น fruity floral nail minimal นะคะ กลิ่นไม่หวือหวา ไม่เยอะ เน้นความเรียบง่าย เป็น white floral บวกความ clean ของกลิ่นเบาๆ ด้วยนะ เป็นกลิ่นที่เรียบหรู เมื่อคุณฉีดไปงานต่างๆ หรือต้องการความเป็นผู้ใหญ่มีความน่าเชื่อถือ ให้ทุกคนฉีดกลิ่นนี้เข้าไปค่ะ จะเสริมลุคให้กับทุกคนในวันนั้น ให้ทุกคนเป็นคนที่พูดอะไร นำเสนออะไร present อะไร ขายอะไร อยากจะแบบว่า ชูโรงตัวเองเรื่องไหนนะทุกคน เมื่อฉีดกลิ่นนี้เข้าไป ทุกคนจะดูเป็นคนที่น่าเชื่อถือมากๆ แล้วก็จะดูมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็น professional แบบว่ามากๆ จัดเต็มเบอร์ใหญ่ไฟกระพริบแน่นอน นะคะ และกลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นที่เป็น Eau de Parfum ซึ่งติดทนอยู่ได้ 7-9 ชั่วโมงค่ะ ถามว่ากลิ่นนี้ฉีดหน้าร้อนได้ไหม ฉีดได้ ฉีดกลางวันก็ได้ด้วยค่ะ อย่างที่น้ำบอกว่าเป็นกลิ่นที่ back to basic นั่นหมายถึงว่าทุกคนจะฉีดได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน แต่ถ้าเกิดฉีดกลางคืนไปเที่ยวผับอย่างเงี้ย ต้องบอกว่ากลิ่นนี้อาจจะไม่มิด กลิ่นของคนที่ ประโคมฉีดกลิ่นแรงๆเซ็กซี่จะจัดเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องบอกว่ากลิ่นนี้อาจจะต้องข้ามไปก่อนในช่วงกลางคืนนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดเป็นกลิ่นที่คุณจะต้องการไปพบกับ พ่อแม่แฟน เพิ่งเจอกันแบบครั้งแรก ด่านแรก หรือเพิ่งเจอกันไม่นาน กลิ่นนี้ก็ยังเป็นกลิ่นที่ดึงใจพ่อแม่แฟนได้ดีเหมือนกันนะคะ ต่อมา ผู้หญิงที่เรานึกถึง ภาพแล้วมันออกมา ต้องขออนุญาตยืมรูปคุณแพตตี้นะคะ อังสุมารินมาเป็นภาพประกอบ ให้ทุกคนเห็นภาพโดยรวมว่าเนี่ยกลิ่นเนี้ยเรานึกถึงผู้หญิงประมาณนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ ในเรื่องของการบรรยายกลิ่น เราก็ไปเอาข้อมูลบางส่วนนะคะมาจาก เว็บหนึ่งนะคะ แล้วก็กลิ่นนี้ยังให้ความเป็น พูดผิดค่ะขอโทษค่ะกลิ่นนี้กระจายตัวในรัศมี1ฟุตนะคะเป็นกลิ่นน้ำหอมที่ใช้ได้ในช่วงกลางวัน ฤดูที่น่าใช้ที่สุดก็จะเป็นฤดูค่ะใบไม้ผลิฤดูร้อน น้ำหอมเนี้ยถูกสร้างขึ้นมาเมื่อปี 2003 ค่ะ นะคะประมาณนี้เลย ส่วนราคาก็ทุกคน คือแบบดีมาก990หาได้ที่ไหนคะทุกคน คือตอนที่น้ำไปซื้อก็ 1,490 แล้วอะเอาจริง ก็น่าสนใจนะคะยังไงก็ฝากกลิ่นนี้ไว้พิจารณาด้วย นะคะซึ่งเป็นกลิ่นที่โอเคมากๆเลย ยังไงก็ขอตัวไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้เราไม่ได้แบบมา ให้มารีวิวอะไรกับกลิ่นนี้เยอะนะคะซึ่งก็ได้พูดไปหมดแล้ว เราพยายามที่จะปรับปรุงในเรื่องของการพูด ตัวน้ำหอมให้มันกระชับมากขึ้นนะคะไม่ให้แบบว่าคลิปมันยาวไปมากกว่านี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับการรับชมคลิปในวันนี้ยังไงคะใครชอบ สนใจแล้วก็สนใจสั่งสินค้านะคะก็สามารถสั่งมาได้ที่ LINE นะคะหรือว่าโทรมาหาก็ได้ค่ะน้ำตัวนี้น้ำจะให้ข้อมูลในส่วนนี้เองกับมือด้วยนะคะ ค่ะยังไงก็ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย